สำหรับ chapter นี้นะครับ เราจะมาพูดถึงตัว matter and its building blocks ก็คือเป็นตัวสสาร แล้วก็ตัวบล็อกที่ประกอบมันขึ้นมา โดยที่เนี่ย chapter นี้ครับ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของฟิสิกส์ในหัวข้อแรกที่เราจะมาเรียนกันในม .สาม นั่นก็คือเป็นเรื่องของ electricity แล้วก็ magnetism อ่ะก็คือจะเป็นเรื่องไฟฟ้าแล้วก็คลื่นแม่เหล็กนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่า matter เนี่ยหรือว่าสสารเนี่ยนิยามของมันหรือว่า definition เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ Matter ครับ is anything that has mass and volume สสารคืออะไรก็ได้ที่มีมวลและก็ปริมาตร พอเราบอกครับว่าสสารเนี่ยคืออะไรก็ได้ที่มีมวลและปริมาตรเนี่ยมันก็เลยทำให้พวก air water dust หรือแม้แต่ our bodies เนี่ยพวกอากาศ พวกน้ำ พวกฝุ่น หรือแม้แต่ร่างกายเราเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นสสารทั้งหมด เพราะว่าทุกอย่างที่พี่ตู่พูดไปเมื่อกี้มันมีมวล แล้วมันก็มีมันก็กินพื้นที่ไง ยกตัวอย่างเป็นอ่ะคนหนึ่งคนก็ได้ คนแต่ละคนเนี่ยก็หนักไม่เท่ากันใช่ไหมไอ้ความหนักตรงนี้ก็คือเป็นมวลอ่ะมีมวลที่ไม่เท่ากัน พอคนที่มีขนาดที่ใหญ่กว่า ก็อาจจะใช้พื้นที่มากกว่าไอ้การใช้พื้นที่การกินพื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นปริมาตร ดังนั้นครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไม they all have mass แล้วก็ occupy space อ่ะคำว่ากินที่เนี่ยก็คือเป็นการสื่อแหละว่ามันมีปริมาตร เห็นไหมยกตัวอย่างในรูปนี้ครับ ก็คือจะมีโต๊ะ มีฝรั่ง มีชาม โทรศัพท์ หรือแม้แต่เด็กเนี่ยพวกนี้ก็ถือว่าเป็นสสารทั้งหมด อากาศก็ถือว่าเป็นสสารเช่นเดียวกัน ดังนั้นครับ เราก็เลยสามารถสรุปได้แล้วว่า ตอนนี้ทุกอย่างบนโลกใบนี้คือสสารทั้งหมด เราก็จะมาดูกันว่าแล้วไอตัวสสารตัวนี้มันประกอบมาจากอะไรล่ะ All matter ครับ is made up of the same basic building block which we call the atom สสารทั้งหมดบนโลกใบนี้ประกอบไปด้วยบล็อกตัวหนึ่งที่เหมือนกันหมด ซึ่งเราเรียกบล็อกตัวนี้ว่าอะตอมครับ อะตอมเนี่ยน่าจะเป็นคำที่ทุกคนน่าจะได้ยินกันมาเยอะตอนม .หนึ่ง เพราะว่าเมื่อตอนม .หนึ่ง เนี่ยเราเรียนเรื่องอะตอมโดยเฉพาะเลย อะตอมเนี่ยเป็นสิ่งที่มีขนาดเล็กมากๆ เล็กจนขนาดที่ว่าเราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า หรือว่าใช้กล้องไมโครสโคปก็มองไม่เห็น เราต้องใช้กล้องไมโครสโคปที่สร้างมาเพื่อดูอะตอมโดยเฉพาะเลย โดยที่อีกเครื่องตัวนั้นอ่ะเราจะเรียกมันว่า electron microscope ถ้าเรามาดูในตารางตัวนี้ เห็นไหมครับว่าอะตอมเนี่ย อะตอมคือมีขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง เอ็น เอ็ม จากที่เราพูด chapter ครั้งที่แล้วมา N เนี่ยคือตัวย่อของนาโนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนาโนก็คือเป็น สิบกำลังลบเก้า อันนี้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ แปลว่ามันก็จะมีค่าทั้งหมด อ่ะเป็น หนึ่ง คูณ สิบกำลังลบสิบ เมตร ก็คือมันเล็กขนาดเท่านี้เลย In fact ครับ ก็คือเพิ่มเติมนิดนึง พอเรารู้แล้วว่าอะตอมเนี่ยมันมีขนาดที่เล็กมาก แต่เราก็รู้อีกว่าอะตอมเนี่ย ถ้าเราเรียนที่ผ่านมาเนี่ย อะตอมมันก็ประกอบไปด้วยสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราเรียกมันว่า subatomic particles หรือว่าตัวประจุต่างๆ เห็นไหมครับว่าอะตอมเนี่ยมันก็จะมีประจุบวก อะตอมที่เป็นประจุบวกเนี่ยเราก็จะเรียกมันว่าโปรตอน ส่วนไอตัวอะตอมที่มีประจุลบอ่ะสำหรับตัวประจุลบเนี่ยเราจะเรียกมันว่าอิเล็กตรอนครับสำหรับประจุที่เป็นกลางอ่ะเป็นกลางเนี่ยภาษาอังกฤษเราเรียกว่า neutral เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ยเราก็เลยเรียกมันว่านิวตรอนครับนิวตรอนก็คือจะเป็นประจุที่เป็นกลาง กลางก็คือเป็นศูนย์ แล้วก็เพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับสำหรับเนื้อหาม หนึ่ง อันนี้ recall อีกรอบ เมื่อตอนม หนึ่ง เนี่ยเราก็พูดไปแล้วใช่ไหมว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันจะเคลื่อนที่อยู่รอบๆตัวนิวเคลียสอีกที นิวเคลียสเนี่ยก็คือเป็นตัวที่อยู่ตรงกลาง มันก็จะประกอบไปด้วยประจุของโปรตอน แล้วก็มีนิวตรอนรวมอยู่ ปริมาณของประจุพวกนี้ที่แตกต่างกันเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมมันถึงเกิดพวกธาตุต่างๆที่มันไม่เหมือนกัน ไอ้ธาตุพวกนี้เวลามันมารวมกันเนี่ยมันก็เลยทำให้วัสดุหรือว่าคุณสมบัติต่างๆเนี่ยมันแตกต่างกันไง เพราะฉะนั้นครับก็เลยเป็นที่มาของหน้าตัวนี้ ก็คือตัวปริมาณของประจุต่างๆในอะตอมเนี่ยที่มันแตกต่างกันอ่ะ มันก็เลยทำให้เกิดชนิดแล้วก็คุณสมบัติของสสารที่มันแตกต่างกัน เห็นไหม rubber เนี่ยคือยาง พวก rubber wood glass วัสดุพวกนี้ต่างๆเนี่ยหรือแม้แต่อากาศ ถ้าเราเอามาเทียบกับข้างบนเนี่ยจากตอนแรกที่เป็นยาง อันนี้กลายมาเป็นเหล็กไอ้พวก iron พวก steel อะไรพวกนี้ไอ้พวก properties พวกนี้นั่นแหละครับที่มันเกิดความแตกต่างได้เนี่ยมันก็เกิดจากการที่จำนวนของตัวประจุมันไม่เหมือนกัน อันนี้ก็คือเป็นที่มาของ matter แล้วก็ its building block แบบเบื้องต้นนะครับ ดังนั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้เป็นสสารทั้งหมด แล้วสสารเนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยประจุอีกที ดังนั้นเนี่ยพี่ตู่ก็สามารถบอกได้ป่าว่าบนโลกใบนี้ทุกอย่างเนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยประจุ เห็นไหมโต๊ะก็มีประจุ ร่างกายพี่ตู่ก็มีประจุ พื้นหรือว่ากำแพง หรือแม้แต่พวกพลาสติกต่างๆเนี่ยมันก็มีประจุเป็นของมันเอง ดังนั้นเนี่ยใน chapter ต่อไปครับ เราจะมาพูดถึงประจุอีกรอบอ่ะเราก็จะมาดูกันว่านิยามของประจุเนี่ยมันคืออะไร แล้วประจุเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงในการทำให้เกิดไฟฟ้าเกิดขึ้นอ่ะแล้วเจอกันใน chapter ต่อไปครับ